สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องชัยชาแนลนะครับกะ มื้อนี้นะครับเดินทางมาที่บ้าน จิกแดกตำบลจิกแดกอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ พาแฟนช่องมาที่ นี่ครับ โอ้ตัวหนังสือมันกลับเนาะ มาที่สวนสะปะนะครับ สวนสะปะซึ่งผมเชื่อว่าหลาย คนที่ชื่นชอบการเกษตรนะครับก็ อาจจะรู้จักคนลุงประพันธ์นะครับคนลุงประพันธ์หรือว่าลุงดินดำ นะครับเจ้าของสวนสปะนะครับ เมื่อนี้นะครับจุดประสงค์ที่เดินทางมาที่นี่ก็เพื่อ สิพาแฟนช่องนะครับมาขอความรู้จากคนลุงประพันธ์ในเรื่องของ โครงการโคกหนองนานะครับเพราะว่าช่วงนี้ผม ได้ยินคนบอกหอดโครงการโคกหนองนากัน หลายนะครับก็เลยสิพาแฟนช่องมาขอความรู้จากคนลุงประพันธ์ว่า โคกหนองนาเนี่ยมันคืออหย่างนะครับโคกหนองนาเนี่ยมันคืออหย่าง หลายคนก็บอกว่าโคกหนองนานะครับคือทางรอด ในยุค วิกฤต โควิด -19 นะครับ ซึ่ง ผมก็เองก็ยังบ่ทันเข้าใจนะครับว่าคำว่าโคกหนองนามันคืออหย่างนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาแฟนช่องมา ติดตามมาขอความรู้จากคุณลุงประพันธ์นะครับเจ้าของสวนสะปะนะครับ หรือว่าลุงดินดำนั่นเองนะครับ ใน Facebook ของคุณลุงก็คือ ลุงดินดำคำดีนะครับ หลายๆช่อง YouTube ก็เคยมาถ่ายทำที่สวนของลุงนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพา แฟนช่องไปติดตามนะครับไปพูดคุยกับคุณลุงนะครับนี่คือบริเวณสวนของคุณลุงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับร่มรื่นนะครับ มีทั้งส่วนที่เป็นบ่อปลา ส่วนที่เป็นปลูกพืชนะครับเพาะพันธุ์นะครับ นี่นะครับเจ้าของสวนเพนอยู่พอดีนะครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับไปจังไดมาจังไดน้อ
นี่เนี่ยครับ นี่ครับเจ้าของสวนสปะนะครับ หรือว่าคุณลุงประพันธ์หรือในซื้อเฟซก็คือคุณลุงดินดำนั่นเองนะครับ
ครับ
มื้อนี้นะครับช่วงนี้นะครับผมได้ยินกระแสของ โคกหนองนา ในโลกโซเชียลนำในโลกปัจจุบันโลกความจริงนำหลายคนบอกว่าทางรอดในยุคโควิดนี่คือต้องโคกหนองนาเท่านั้นจนบางคนนะครับที่ตกการตกงานจากกรุงเทพก็กลับมาบ้านก็คิดว่าสิมาเฮ็ดแบบนี้นะครับสิมาเฮ็ดโคกหนองนา มื้อนี้ก็เลยสิมาขอความรู้คุณลุงไอ้โคกหนองนาเนี่ยมันคืออิหยังนะครับเพราะว่า เชื่อว่าหลายๆคนก็เคยได้ยินแต่บ่ฮู้ว่ามันคืออิหยังนะครับเดี๋ยวให้คุณลุงซอยบอกให้ฟังหน่อยว่ามันคืออิหยังโคกหนองนานี่
ครับคำว่าโคกหนองนานี่ก็ ที่จริงลุงดินดำนี่ก็ สิบอกว่าเป็นต้นแบบก็ได้ นะเพราะว่าเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้มานี่จากอาจารย์วิวัฒน์สัญญากำธรหรือว่าอาจารย์หยักอาจารย์หยักที่หลายๆคนหู เนาะ บัดที่นี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลุงดินดำได้ฟังกระแส เหมือนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี่ก็น่าเป็นห่วงอยู่คือกัน น่าเป็นห่วงตรงที่ว่า เท่าที่ได้ฟังมาแล้วก็ได้เห็นลงมือทำไปบ้างแล้วนั่นคือไปยึดที่รูปแบบ ไปบอกว่า โคกหนองนาจะต้องเป็นรูปแบบจังซี่รูปแบบจังซี่รูปแบบจังซี่อย่างประมาณเนี่ยหลายๆเหมือนกับที่ออกในสื่อในโซเชียลอย่างที่พี่น้องได้เห็นนี่แหละหลายคนก็ลงมือด้วยตัวเองหลายคนก็ตอนนี้ก็ขอรับการสนับสนุนจาก ภาครัฐอยู่เพราะว่าภาครัฐเพิ่นก็ เห็นว่าทางนี้น่าจะเป็นทางรอดเพราะว่ามันเป็น แนวคิดขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะครับรัชกาลที่เก้า แล้วบัดที่นี่แต่ว่าเรื่องเล่าขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่มันเป็นอย่างที่ เพิ่นที่เว้าเอาไว้เป็นปรัชญาเป็นหลักวิชาไว้แต่ว่า รูปแบบที่แท้จริงน่ะ มันยังบ่ทันมีนั่นคือเริ่มแรก เท่าที่ได้ไปศึกษามานะครับได้นั่งจับเขาคุยกันกับอาจารย์ ยักษ์นี่ก็คือมันเป็นจังซี่เด้ เท่าที่เห็นในสื่อในโซเชียลนี่ก็ รู้สึกว่าจะ ตกใจนำอยู่ เพราะว่าหลายคนก็มาคิดมาออกแบบ นี่คือพื้นที่ของลุงดินดำสิบอกว่าเป็นโคกหนองนาก็ได้ นะครับนี่เฮ็ดมาเป็น10กว่าปีมาแล้วครับ เมืองต้นยุ่งต้นย่างคุณถ้าคุณ ใหญ่แล้ว ใกล้สิพ่อใส่พ่อซอยเราปลูกมาเป็น 7-8 ปีแล้ว นะครับพุ่นฟังทั้งตะวันตกทั้งพุ่นกับ ไม้ใหญ่แล้ว บัดที่นี่เข้ามาที่มาเนี่ยคืออยากสิเผย เผย เรื่องค่าใจ แล้วก็กับ พี่น้อง ลูกหลานผู้ที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นผู้ที่ตกการตกงานมาจากกรุงเทพกรุงไทยก็ดี อยากสิเว้าให้ฟังสิว่าคำแนวคิดขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ ที่เพิ่นบอกว่า ต้องไปสร้างโคกหนองนา โคกหนองนานี่คือเพิ่นบอกว่าบ่มีรูปแบบเด้โคกหนองนานี่บ่มีรูปแบบ ผู้ใดสิไปอ้างว่าต้องเป็นรูปนี่ต้องเฮ็ดจังซี่แบบนั้นแบบนี้บ่มีรูปแบบครับโคกหนองนานี่เพิ่นให้ปรับ พื้นที่ ไปตามสภาพความเป็นจริง คือการแก้ปัญหา นาเป็นโคก เฮ็ดให้มีหนองให้มีนา นามีหนองนาต่ำนาลุ่ม เฮ็ดให้มันเป็นโคก แล้วมันก็สิได้มีเทิงโคกเทิงหนองเทิงนา โคกปลูกหยัง ปลูกไม้ผลปลูกไม้ยืนต้น ไม้ใช้สอยต่างๆที่เฮาใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนี่คืออย่างที่ หนองเปียงยังต้องให้มีหนอง เมื่อปลูกไม้ปลูกพืชแล้ว มันจะต้องพึ่งน้ำต้องให้มีหนอง จังซี่ บัดที่นี่คือจังของลุงดินดำเนี่ยก็คือ อันนี้ก็ยอมรับอยู่ว่า พอดีลุงดินดำนี่มาได้พื้นที่ที่มันอยู่ใกล้น้ำอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำก็เลยบริหารจัดการง่ายอ้าวนี่สิบอกว่าเป็นสระเลี้ยงปลาก็ได้ น้ำบ่เลิกได้นี่ ตอนนี้อยู่เพียงเหนือหัวเข่าขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งเปิดออกเฮ็ดนาก็ได้ บัดที่นี่ มื้อใดเขามีราคาลุงดินดำสิเฮ็ดนา จังสิขายเขา ลุงดินดำนี่ก็เป็นคนเก่าคนแก่อยู่ดอกแต่ว่าหังมีความคิดที่ทันสมัยอยู่พอใส่ได้ เนี่ยคืออย่างที่ละบัดนี้ พ่อเฮาปรับรูปแบบนี่ก็ลุงแนะนำปรับรูปแบบเด้คันแท้นี่ก็บักใหญ่นี่เห็นบ่นี่กว้าง ปรับรูปแบบให้มันมีโคกนี่หนองนี่โคก เป็นหน้าก็ได้หนองนี่บัดนี่คือมันเป็นจังซี่ บัดนี้เป็นโคกนี่เป็นกันแท้ใหญ่นี่เอาเมืองที่ละบัดนี้ต้นไม้ต้นไหลเฮาปลูกนี่ ฟังทางพุ่นก็มีบักนาวกระถางก็มีบักพร้าว บักกอกน้ำหมาก เขียบหมากส้มโอ ปลูกลงไปนี่เมื่อมันเป็นโคกแล้วมันก็ปลูกไม้ยืนต้นได้ เป็นผักข้างข้างหญ้านี่กำลังลุงนี่ดังกำลังสิรื้อฟื้นเด้อนี่ อันนี้คือข้ามครับพี่น้อง เด็กน้อยรุ่นใหม่ใหญ่หลังนี่สิบ่ฮู้จักดอกข้ามนี่คืออีหยังเนี่ยลุงดินดำต่อไปนี่สิเอามาขยายพันธุ์แล้วก็สิปลูกแล้วก็สิเฮ็ดเสียย้อมข้ามผ่าย้อมข้ามให้ลูกให้หลานมึงตาม ที่คนโบราณเพิ่นพาอยู่มาแบบบ่มีเทคโนโลยีคือซุมื้อเนี่ย บ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์คือซุมื้อเพิ่นอยู่มาได้จังไดนี่ล่ะที่เฮ็ดให้มึงนี่นี่คือข้ามเนาะนี่จังซี่ล่ะนี่ เมื่อมันมีโคกแล้วเฮาก็ปลูกจังซี่ บักพร้าวอ้อย อันนี้ก็เนี่ย หมากอันขามป้อมเนี่ยนี่หมากขามป้อมยักษ์หน่วย
หมากขามป้อมก็มี
หน่วยทำ ใหญ่กว่าโปรตีนอีก เนี่ยจังซี่แหละนี่แหละคือคำว่าโคกหนองนา
เมื่อมันเป็นโคกมันก็ปลูกไม้ผลได้ทุกอย่าง
แม่นปลูกไม้ผลโคกคือสร้างให้มันเป็นโคกเอ้า ยกตัวอย่างเช่น ผู้เพิ่นหน้าโน่นบ่มีน้ำเอาก็ไปขุดหนองขุดสระ หรือสิคันสมมติว่าเอาพื้นที่น้อยก็อย่าไปขุดก็ได้สระขุดน้อยๆพอได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอาศัยกินเจาะบาดาลลงไปจังซี่ก็เป็นโคกหนองนาได้คือกัน ฉะนั้นอย่าไปติดยึดรูปแบบคันไปติดยึดรูปแบบ ตามลุงนี่ดำเห็นอยู่ซุมื้อนี่ในสื่อในโซเชียลในหยังก็ดีที่เพิ่นเห็นพวกดอกโอ้นี่ไปเยี่ยมกันดีอกดีใจขุดโคกหนองนาลงทุนซะเป็นแสนเป็นล้านก็มี เว้าแล้วก็บ่แม่นเว้าโพดเว้าเพิ่นเด้เว้าให้สู่กันฟัง ย่านพี่น้องผู้บ่มีนั่นสิเฮ็ดนำบ่ได้โอ้เฮ็ดจะได้สิได้นำเพิ่นเพิ่นว่า เฮ็ดโลดเฮ็ดคือลุงดินดำนี่ล่ะบ่ยากเลยเฮ็ดเท่าที่เฮามีเท่าที่เฮาหาได้ นี่คือมันเป็นในที่คำว่าโคกหนองนานี่แหละนี่มึงนี่บักข้าวบักอ้อยบักหยัง หลายอย่างสะเซี่ยวอยู่นี่
อืม
นี่แหละคำว่าโคกหนองนา
อืม
มันบ่แม่นเรื่องยากบอกเป็นเรื่องง่ายๆคือ
สำคัญคืออย่าไปยึดติดในรูปแบบ
อย่าไปยึดติดในรูปแบบ
บ่แม่นว่าเขาเฮ็ดจังซี่นี่คือแบบโคกหนองนา
นี่คือแบบโคกหนองนาบ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
อยู่ที่พื้นที่เฮา
แม่นเฮาแก้ปรับปรุง แก้ไขตามสภาพพื้นที่ของเฮา
อืม
นี่แหละนี่ นี่แหละเฮ็ดโคกนี่โคกนี่นี่ขั้นแท้บักไงนี่เบิ่งว่านี่
อืมนี่นะครับ
พออ้อยพาอ้อยนี่ ลำเท่าแขนนี่ขาคนก็ตายเด้ลำอ้อยนี่มันธรรมดาเด้มันงามที่แล้ว
อืม อืม
นี่แหละคือยางมาหมองนี้ก็อยากให้พี่น้องได้เห็น ว่าคำว่าโคกหนองนาเนี่ยมันคืออีหยัง เนี่ย ขั้นแท้มองนี้นี่เอาทั้งนี้ก็เนาะหน้าทั้งคุณก็หน้า
อืม
ออกไปพุ่นอีกก็หน้านี่คันแท้กลางคันแท้ที่แยกมองนี้นี่มันเกือบสิเป็นงานผู้นี่นี่นี่แหละเฮาสร้างโคก
อืม อืม
นี่แหละสร้างโคกปลูกไม้พืชเอ้าเบิ่งบ่หน่วยบกสมบูรณ์ซ้ำหมอแองหน่อย
อืม อืม
โมเมนธรรมดาเด้
นี่ครับ
นี่ล่ะคือโคกหนองนาอยากให้พี่น้อง ได้เข้าใจอย่าไปอหย่างล่ะอย่าไปเป็นกระต่ายตื่นตูม เห็นพี่น้องมีใจอยากเฮ็ดนี่ดีใจนำ
อืม อืม
ดีใจนำ
ดีเจน
ลุงดินดำเองก็ได้แต่ เป็นห่วงล่ะซุมื้อนี่
อืม
ก็อยากเนี่ยได้ดีนี่ดีใจหลายดีใจหลายที่ถ้าสมมุติออกไปโพสต์ออกทางสื่อทางนี้พี่น้องได้เห็นได้ติดตามแล้วก็ติดตามเลยพี่น้องเดี๋ยวลุงดินดำสิพยายามคอย ทำความเข้าใจอธิบายให้ฟัง แล้วก็พากันเฮ็ดพากันสร้างให้มันได้อยู่ได้กินอีหลี
อืม
เฮ็ดโคกหนองนานี่คือแก้ปัญหา เศรษฐกิจนะครับแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันตกต่ำเฮาไปหาเงินหาทองซื้ออยู่ซื้อกินให้มันได้คือตะกี้ตะกอนมันก็หาบ่ได้ฉะนั้นเฮาต้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปลูกอยู่ปลูกกินเอง
อืม อืม
อยากกินหยังปลูกเอา
อืม
จังซี่ นั่นแหละเฮ็ดด้วยแฮงเฮาเองเฮ็ดด้วยกำตามกำลังเฮาเอง คือจังลุงดินดำเฮ็ดนี่บ่ได้ลงทุนหลายดอกครับพี่น้องโคกหนองนาบ่ได้ลงทุนหลาย
อืม
ทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ไม่ใช่ทำเพื่อความร่ำรวย
อืม
เฮ็ดสร้างอาหารให้มีอยู่มีกิน
อืม
นะครับเพราะว่าการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ก็ดีมันจะต้องอาศัยเวลา
อืม
แต่มันก็มีพืชหลายระดับ อายุสั้นปานกลางระยะยาว
อืม
นี่บาดนี้เอาสำนีมาโซนนี่ก็จบไว้สำนีซะก่อนเดี๋ยวจะพาไปเมืองโซนปุ่นบาดนี้
อืม
นี่แหละคือโคกหนองนา โคกหนองนา นี่ มาโซนนี่นี่ก็คือเป็น เฮ็ดเป็นแปลงผักได้นี่ ตอนนี้
อืม
ผักมีสี่ใบมันก็มีพอได้กินอยู่
อืม
ก็เลยสิปลูกบักแตงโมกินสักก่อนนี่ก็บ่หลายหลุมดอกประมาณ20-30หลุมพอได้กิน
อืม
เฮ็ดพอได้กินแล้วก็ปลูกข้าวโพดแซม
อืม
เนี่ยนี่แหละคือโคกหนองนาก็เอามาน้ำมาจากหนองพุ่นละนี่มาขึ้นใส่หัวสปริงเกอร์หดเอา
อืม
ทั้งที่แหละ
อืม
เนี่ยก็ จังเนี่ยเห็นมาโซนนี้บัด อันนี้ก็คือของลุงดินดำ มาโซนนี้ก็ สิปลูกเป็นสวนปลานี่เฮ็ดเป็นสวนปลา นี่ไม่2 ปี กำลังเริ่มเฮ็ดแต่ก่อนนี่ตรงนี้จะเป็นบ่อปลา
อืม
เป็นบ่อปลาแล้วก็ถมพอดีได้ดิน ที่เพิ่นหลอกอ่างนี่เอามาถมแล้วก็ ปลูกใหม่2 ปีเมืองนี้มันถมหัวแล้วพุด
อืมอันนี้เป็นไม้ป่าแมันบ่นี่
ไม้ป่านี่ก็ไม้ย่างนี่ก็ไม้แดง
อืม อืม
เนี่ยไม้ย่าง บ่แม่นสิมีแต่ปลาแนวนี้เด้
นี่ นี่สวนป่า
ต่อไปก็สิมีอาหารกินอีกได้ผลเป็นปลาไผ่น้ำตรงกลาง
อืม
นี่ อันนี้ก็ผักหวาน
อันนี้ นี่คือปลาของแท้
ผักหวาน
อืมบ่แม่นปลายูคาเด้อครับนี่
บ่แม่นปลาอยู่ค่าบ่แม่นปลาเงินปลาทองปลาแนวอยู่แนวกิน
อันนี้ปลาอีหลี อืม
อันนี้ก็ต้นหาด
คือลุงดินดำนี่สิเน้นของที่มันกินได้
กินได้ เป็นปลาที่กินได้
ที่มันสิ เฮาสามารถ
นี่แหละที่มาไขปัญหาพี่น้องที่ค้างคาใจได้ยินเว้าอยู่หลายคน ปลูกปลาเราสิกินอีหยังวะท่านว่า
อืม
เอานี่หันมานี่มึงบัดนี่เนี่ย นี่ลุงดินดำเพชรเอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้
อืม
นี่เอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ได้นี่ไม้ย่างนี่
อืม
นี่บักแตงโมโอ้บักแตงข้างนี่
อืม
อันนี้อันผักคะน้าอันนี้บักแตงโมนี่อยู่ในหลุมเดียวกันนี่ไม่เงาเดียวนี่
อืม
นี่กินจังซี่แล้วไปก่อน นี่หันหน้ามาฟังนี่อีกนี่
อืม
บักอือได้ป่ะนี่ นั่นปลูกกล้วยเงาหนึ่งเอาปุ๋ยมาใส่กล้วย มีเทิงกวางตุ้งมีเทิง บักอือพี่เท้าเขี้ยวออกมาเป็นหน่วยแล้วเด้บ่แม่นว่าโอ้ซื่อๆได้นี่หน่วยมันนี่มันเป็นหน่วยแล้วนี่
อืม
นั่นจอแล้วติดแล้วเด้น่ะ
นั่น นั่นครับ
นั่นจังซั่นล่ะ
นี่แหละครับ
นี่ล่ะข้ามาปลูกปลาเราสิกินอีหยัง
ปลากินได้ อืม
กินจังซี่แล้ว นี่บักแตงอันกัวรุ่นนี้ก็กินไปเหมือนแล้วเด้นี่มันสิสุดยอดแล้วนี่
อืม
พอมันสุดยอดปุ๊บมันสิตายเฮาก็ปลูกต้นไม้แซมขึ้นมา
อืม
จังซี่แล้ว ถามมาปลูกปลาแล้วสิกินอีหยังก็กินจังซี่ล่ะ
อืม
บาดนี้เฮาบ่แม่นสิเอาแต่อาหาร บำรุงทางร่างกายเด้อาหารตาเฮาก็เอา นี่เมืองดอกไม้ดอกตอกมันกำลังสิออกดอกแก้วสา
อืม
มันก็สิเกิดอยู่จังซี่แล้ว นั่นแนมไปทั้งหมดกองอยู่กลุ่มบ่แม่นหยังเด้นี่ อีก4-5 มื้อเฮ็ดเฟี้ยงก็สิเกิดให้กินเด้นั่น
อืม
นั่นจังซั่นแล้ว
อืม
เฮาเอาเฟี้ยงมาปูห่มไม้
อืม
เป็นการกำจัดหญ้าไปในโต
อืม
บัดที่นี่อันก้อนเฟี้ยงที่เฮาวางหั่นเฮาก็เอาเสื่อมาห้อยจักหน่อยหนึงเอาผ้ายางมาคลุม อีกบ่กี่มื้อก็สิเกิดเฮ็ดเฟี้ยงให้ได้กิน
อืม เป็นเห็ดแป้งให้เฮากิน
มันสิไปกินอีหยังล่ะ ก็จังซี่ล่ะแนวกิน
บัดที่นี่เดี๋ยวให้ คุณลุงดินดำสรุปเรื่องโคกหนองนา
นี่มาสรุปตรงนี้
ให้ฟังจักหน่อย
มาสรุปตรงนี้ยางมากก้อยๆมานี่สิพามาสรุป นี่รูปแบบ คือพี่น้องเพิ่นคือเพิ่นเฮ็ดตามเมืองใน YouTube อยู่หยังนี่ เพิ่นก็สิมีข้องใส่ไก่บักใหญ่บักน้อยแล้ว แต่ผู้ใดมีทีหน่อยทีหลาย อันนี้นี่ บ่แม่นความคิดของลุงดินดำเองเด้นี่ ความคิดของลุงดำนี่คือสร้างปลาสร้างอาหาร บัดนี้พอดีมีหลานน้อยตัวหนึ่งมันเห็นใน YouTube นั่นแหละ มันก็เลยมาคุยนำว่าอีพ่อ หลายอยากได้ข้องใส่ไก่ว่าซั่นว่า เอ้ามันเป็นยังไงลูกข้องใส่ไก่เห็นอยู่ใน YouTube ได้เมืองหลายหม่องอยู่ว่าซั่นว่าเอากระเฮ็ดเอาที่เราว่าซั่นว่า นี่แหละเพิ่นก็เลยมาขุดเอาเฮ็ดเป็นหลุมเพิ่นเอาบัวเอาหยังมาปลูกนี่ เป็นคลองไปมีสะพานยางโก้เพิ่นคลองพุ่นไหลลงพุ่นเป็นลงหนองหมู่ได้พุ่นน่ะ นี่เวลาเฮาขึ้นน้ำต้นไม้ต้นหยังมันก็ไหลลงมาโฮมปึ๊บมันก็ไหล ไปน้ำคลอง ก็เจริญหูเจริญตาพ่ออยู่พ่อเศร้าอยู่ บัดที่นี่คำว่าสรุปเรื่องของโคกหนองนานี่ก็อยาก สิฝากพี่ฝากน้องเด้อลูกหลาน ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็ยอมรับอยู่ดอก ว่าลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่เกิดมาก็เห็นตั้งแต่ เทคโนโลยีเห็นตั้งแต่การพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่ยุคนี้เพิ่นเอิ้นว่ายุคทุนนิยมเฮ็ดอีหยังก็สร้างคันบ่มีทุนเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่า มันเกิดทั้งหมดนี่มันเกิดจากระบบลุงดินดำนี่เกิดมาโดนเติบแล้ว ก็ฮู้ว่าระบบนี่มันถูกเปลี่ยนมาตั้งแต่ปี 2500มาชัดเจนก็คือ 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมนี่ละ ทางการเขาสั่งมาว่าก็มีแต่เฮ็ดตามทางการเขาสั่ง บัดที่นี่พี่น้องเกษตรกรก็เลยลืมกำพืชของตัวเอง นะครับลืมกำพืชของตัวเองก็เลยไปแลนหลงตะนำเงินนำคำ บัดนี้ก็เลยเหตุให้เกิดปัญหาพ่อเศรษฐกิจมาเป็นจังซี่ปึ๊บ ไปบ่เป็นเลยบัดนี้ นี่ล่ะ ก็เลยอยากสิฝากพี่ฝากน้องว่า บ่ต้องไปตื่นเต้นบ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายคำว่าโคกหนองนาก็คือปรับสภาพพื้นที่ของเฮา ให้มันมีโคกพอได้ปลูกพืชปลูกผักปลูกต้นไม้ต้นไรได้อยู่ได้กินได้เพิ่งพาอาศัย แล้วก็ให้มันมีหนอง เพราะว่าการปลูกพืชมันขาดน้ำบ่ได้ การสร้างหนองเฮาสิสร้างพื้นที่เฮาน้อยเฮาก็เฮาไปขุดสระใหญ่เฮาก็เปลืองพื้นที่บ่มีบ่อน เฮ็ดปลูกบ่อนเฮ็ดบ่อนปลูกเฮาก็เจาะบาดาลเอาก็ได้ก็เป็นโคกหนองนาคือกัน นี่แหละคำว่าโคกหนองนาโคกหนองนาบ่มีรูปแบบ นะครับ โคกหนองนาจะเป็นระบบเป็นกระบวนการสร้างอาหารตามระบบธรรมชาติ ยึดไว้โลด เฮ็ดแบบระบบธรรมชาติเฮากินหยัง ป่าดงพงพี่ป่าดงพงไผ่นี่ ผู้ใดไปสร้างไปแต่งเพิ่น ย่างเข้าไปป่าบ่อึดแต่แนวกิน
อืม
หน้าผลไม้ก็ได้ผลไม้มากินหน้าผักข้างนางหญ้าออกดอกกระจอกดอกกระเจียว นี่เฮามาสร้างเอาในพื้นที่น้อยๆนี่แหละบ่ต้องเอาหลาย
อืม
ฉะนั้นลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่บ่เคยเห็นป่าเห็นดง คนโบราณเพิ่นว่าไว้วางสี่ตัว เพิ่นว่าไม้ใหญ่น้อยเดือละดาดเป็นถันเพิ่นว่าซั่นร่วมกันเป็นดงสูงหมู่ขยุงย่างเสือ มีเทิงเครือเขาเกี่ยวเหลียวลงทางลุม มีเทิงซุ่มใหญ่น้อยทางพื้นจอจีเพิ่นว่า
อืม
ไม่มูนี่แม่นสิห่างไกลกันความสัมพันธ์มันมีอยู่นำกันได้นะ
อืม
มันเป็นคำสอนของคนโบราณตัวคือจังยุ่งย่างไม่ในไพ่เป็นตัวอย่างเพิ่นว่า
อืม
เอาคุณถ้ำพระเจ้าสมานเข่าสร้างวางกลางนั่นมันเป็นเครือเป็นคลองไปตัว
อืม
ฉะนั้นก็ฝากลูกฝากหลานเอาไปคิดไปพิจารณาเมืองไม่ทุกต่างๆทุกชนิดอิหยังกระสร้างเฮาปลูกขึ้นมามันบ่ฮู้ด่ากันดอกมันบ่ผิดกันดอกปลูกไปโลดกินอยากอิหยังปลูกอันนั้นละ
อืม อืม อืม
เอาก็สรุปให้ฟังส่ำนี้ก่อนตอนนี้เดี๋ยวตอนหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับ ครับผม
ครับก็ขอบคุณ
ก็ขอบคุณลุงดินดำหลายๆครับมื้อนี้ที่ให้ความรู้เรื่องโคกหนองนาเนาะก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับคนที่ชื่นชอบการเกษตรนะครับสนใจนะครับเรื่องของการเกษตรเข้าไปติดตามลุงดินดำได้ทาง Facebook ลุงดินดำขำดีนะครับพิมพ์เข้าไปใน
ขำดี
Facebook เลยว่าลุงดินดำขำดีนะครับเดี๋ยวสิมี ไลฟ์สดแน่โพสต์เกี่ยวกับการเกษตรหรืออยากสิแชทเข้าไปสอบถามไปพูดคุยกับลุงดินดำได้ทาง Facebook ลุงดินดำขำดีนะครับวันนี้ขอบคุณลุงดินดำหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครั
คร บคัรับสวัสดีครับ
บ